ที่เปิดฝากระโปรงมันอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ยกูคำจนเมื่อยไปหมดทั้งตัวแล้วเนี่ยโอ้ยเอ้าลืมไปนี่มัน Next Gen ตัวใหม่นี่ว่า นี่177แขนกูยังไม่ถึงนี่ก็ไม่น่าแล้วมั้งเนี่ย คุณเคยประสบปัญหาแบบเฮียไหมซื้อ Ford Next Gen ตัวใหม่มาจะเปิดฝาโปรงทีเอื้อมยังไงก็เอื้อมไม่ถึงแขนยาวยังไงก็ไม่ถึงอยากรู้ไหมว่าทำไมเขาอยู่ฝั่งซ้ายคลิปนี้มีคำตอบ มาทำไมตัวใหม่ถึงเป็นแบบนั้นมาดูเจ้าตัวเก่าก่อน T6 Ranger ตัวก่อนตัวปัจจุบันนะมาดูตำแหน่งสายเคเบิลหรือสายเปิดฝากระโปรงนะครับจะมีตำแหน่งสายฝากระโปรงเนี่ยวิ่งมาทางฝั่งขวาเป็นเส้นยาวมาเลยนะลอดใต้แผงจิ้งหรีดมานะสายจะอยู่ตรงนี้นะเห็นไหมทิศทางสายเนี่ยมาทางฝั่งคนขับเลยนะจะเลาะใต้แผงจิ้งหรีดคันหน้ามานะจะเลาะใต้คันหน้ามาเอามือล้วงออกมาเลยนะนี่เฮียเห็นเจอสายยังนี่สายอยู่ตรงนี้เลยนี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเลาะใต้คันหน้ามาแล้วก็วิ่งเข้าไปแต่มีจุดรับทั้งหมดที่ออกแบบมาให้แล้วนะเข้าไปถึงใต้ฝาโปรงฝั่งขวาค่อนข้างง่ายก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับ Ford คือรถเมกันนะรถยุโรปนะส่วนใหญ่รถยุโรปพวงมาลัยซ้ายนะแต่โครงสร้าง T6 ตัวนี้เขาออกแบบมาสำหรับพวงมาลัยขวาและพวงมาลัยซ้ายให้มีจุดรับทั้งสองฝั่งนะแต่ไปดูกันว่าตัวใหม่ทำไมมีฝั่งเดียวดู Next Gen ตัวปัจจุบันที่เปิดฝาโปรงอยู่ฝั่งซ้ายตำแหน่งที่เปิดฝาโปรงสายเคเบิลอยู่ตรงกลางเป๊ะๆเลยนะแล้วตัวสายเคเบิลเนี่ยก็วิ่งผ่านแผงจิ้งหรีดมาเหมือนกันแล้วก็วิ่งออกมาเนี่ยไม่ลอดใต้คานด้วยนะออกมาผ่านคานหน้าออกมาวิ่งไปถึงฝั่งฝาโปรงฝั่งซ้ายใกล้มากๆเลยนะเพราะฉะนั้นครับให้ความรู้เลยนะแพลตฟอร์มตัวนี้ใช้ทั่วโลกนะทั้งฝั่งยุโรปแล้วก็ฝั่งอเมริกานะก็ต้องเข้าใจนะครับยุคแข่งขันต้นทุนที่สูงมากๆนะไม่ว่าจะเป็นรถ EV เข้ามารถญี่ปุ่นเข้ามานะทาง Ford ก็ต้องแข่งขันต้นทุนโดยใช้แพลตฟอร์มเดิมทั่วโลกนะตัวฝากระโปรงตัวโครงคันหน้าตัวโครงคัสซีเนี่ยใช้แพลตฟอร์มเดียวกันและสิ่งหนึ่งเลยครับตัวสายกับฝากระโปรงเนี่ยก็เลือกในจุดตำแหน่งที่สั้นที่สุดเพื่อลดต้นทุนอีกต่างหากเพื่อให้แข่งขันกับราคาได้นั่นเองนะให้ความรู้แล้วนะกับทำไมที่เปิดฝาโปรงฟอร์ดตัวใหม่อยู่ฝั่งซ้ายนะแข่งขันเรื่องต้นทุนนั่นเองไม่ต้องออกแบบโครงสร้างใหม่ไม่ต้องออกแบบแพลตฟอร์มใหม่นะแต่เฮียบอกได้เลยนะถ้าใครขี่ฟอร์ดรุ่นนี้นะอย่าเหมือนเฮียเลยนะเมื่อกี้สูง177เอื้อมยังไงยังปวดเอวเลยเฮียว่าจอดข้างทางแล้วลงมาเปิดฝั่งซ้ายเฮียว่า save หลัง save เอวได้ดีกว่านะยังไงใครมีปัญหาหรือมีความสงสัยข้องใจยังไงพิมพ์มาใต้คอมเมนต์เลยครับถ้าเฮียหาข้อมูลได้จะหาข้อมูลมาประกอบในการตัดสินใจให้ลูกค้าทุกคนนะกับช่องคุณสามีรีวิวขอบคุณนะครับ